การพฤติู้ส่งกัการกำลังผสเลอร์แต่พระสงฆ์ูรักษลงอนพระเดส่งเีย้น,น,น,นวนนันิมนต์พรนิมนต์สวดนะครับสาจุเทียนชยัย